สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ๋อยมาทำปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงโรยหน้าด้วยใบมะกรูดและใบกะเพราทอดค่ะทำกินเองง่ายๆร่อยค่ะ วัตถุดิบก็มีปลาดุกพริกขี้หนูและกระเทียมตำยาใบมะกรูดและใบกะเพราค่ะ
เครื่องปรุงก็มีซอสหอยนางรมน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสค่ะ
ขั้นตอนแรกทำความสะอาดปลาดุกไม่ให้มีกลิ่นคาวและเอาเมือกออกค่ะ โดยการต้มน้ำให้เดือดแล้วราดบนตัวปลาค่ะ แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าเมือกจะออกโดยง่ายค่ะ ทอดใบมะกรูดและใบกะเพราให้กรอบค่ะ น้ำมันที่ทอดใบมะกรูดมาทอดปลาดุกค่ะ ทอดปลาดุกให้เหลืองกรอบค่ะ เอาพริกขี้หนูสดและกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ แล้วใส่ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสค่ะ
เอาปลาดุกทอดกรอบลงไปผัดค่ะ
แล้วใส่ใบมะกรูดและใบกะเพราค่ะ ชิมรสตามชอบเสร็จแล้วค่ะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ ผัดปลาดุกทอดกรอบเสร็จแล้วค่ะ ร่อยค่ะ
เสร็จแล้วโรยหน้าด้วยใบมะกรูดและใบกะเพราทอดกรอบค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มารับชมค่ะ จากป้าอ๋อยเขาเสด็จค่ะ